เหตุการณ์โฮโลคอสต์ คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวจำนวน 6 ล้านคน โดยกองกำลัง SS เกตาโป และองค์กรอื่นๆ ของนาซีเยอรมัน รวมถึงพันธมิตรของพวกเขาในช่วงก่อนและระหว่างสงครามโลกครั้งที่2 คนบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิงหรือเด็ก ถูกยิงตายเป็นจำนวนมาก หรือถ้าไม่เด็กเกินไป หรือแก่เกินไป พวกเขาก็ถูกส่งไปยังค่ายแรงงานให้ทำงานหนักจนหมดแรงทำต่อไปไม่ไหว โชคชะตาสุดท้ายของหลายล้านคนก็คือการตายในห้องรมแก๊สของค่ายสังหาร เช่นอัลสวิตในโปแลนด์ที่ถูกยึดครอง คลิปนี้เป็นคำบอกเล่าจากคนที่เห็นเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กับตาของตัวเอง ทั้งจากฝั่งเหยื่อของผู้ที่มีส่วนร่วมในการสังหาร ซึ่งจำเป็นต้องให้การในศาล เช่นการพิจารณาคดีที่นูเรมเบิร์กหลังสงครามในปี 1945 ถึง 1946 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์กลายเป็นผู้นำเผด็จการของนาซีเยอรมันในปีคริสตศักราช 1933 และเขามองว่าชาวยิวคือศัตรูหลักของรัฐ อิงจากทฤษฎีชาติพันธุ์ที่ไม่น่าเชื่อถือและขัดแย้งกันเอง ซึ่งถูกเสนอโดยบุคคลในพรรคนาซีอย่างอัลเฟรด โรเซนเบิร์ก ฮิตเลอร์และพรรคนาซีเริ่มทำสงครามข้อมูลใส่ร้ายชาวยิวในเยอรมนี โดยแสดงให้พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่า และเป็นอุปสรรคต่อความเจริญทางเศรษฐกิจของประเทศ ฮิตเลอร์ ต้องการกวาดล้างชาวยิวออกจากดินแดนเยอรมนีให้หมด แต่ขั้นตอนแรกคือต้องระบุให้ได้ก่อนว่าใครเป็นชาวยิว กฎหมายนูเรมเบิร์กในปี 1935 จึงนิยามคนยิวอย่างหลวมๆ โดยใครที่มีปู่ย่าตายายเป็นยิว 3 คนก็ถือว่าอยู่ในหมวดนี้ จากนั้นก็เริ่มมีการออกมาตรการต่างๆ เพื่อจัดการกับสิ่งที่ฮิตเลอร์เรียกว่าปัญหายิว อย่างเช่นการสนับสนุนให้ชาวยิวอพยพออกนอกประเทศ และการกดขี่เจ้าของกิจการที่เป็นยิว ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบเป็นระบบ อย่างคืนกระจกแตกในเดือนพฤศจิกายนปี 1938 ที่ชาวยิวถูกทำร้าย และทรัพย์สินของพวกเขาถูกทำลาย หลังจากนั้นชาวยิวก็ถูกจับกุมและบังคับให้อยู่ในเขตที่แยกออกมา เช่นพวกยิวในเมืองที่ถูกบังคับให้อยู่ในสลัม หรือไม่ก็ถูกส่งไปอยู่ในค่ายกักกัน พวกเขาถูกยึดสิทธิ์ความเป็นพลเมืองและสิทธิพื้นฐานอื่นๆ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1942 เป็นต้นมา พวกนาซีเริ่มแผนลับเรียกว่าทางออกสุดท้าย ซึ่งก็คือแผนการฆ่าชาวยิวในยุโรปทั้งหมด ชาวยิวจำนวนมากถูกส่งไปยังค่ายแรงงานให้ทำงานในโครงการของรัฐ จนล้มตายจากโรคภัย ความอดอยาก หรือเหนื่อยล้าจนหมดแรง ส่วนชาวยิวคนอื่นๆ รวมถึงผู้ที่ทำงานไม่ไหว หรือเด็กเกินไป แก่เกินไป ก็ถูกส่งตรงไปยังค่ายอย่างเอาสวิตในโปแลนด์ ซึ่งที่นั่นพวกเขาถูกฆ่าในห้องรมแก๊ส แล้วร่างของพวกเขาก็ถูกเผารวมกันในเตาเผาขนาดใหญ่ เหยื่อไม่ได้มีแค่ชาวยิวเท่านั้น พวกนาซียังไล่ล่าและสังหารพวกโรมานี หรือยิปซี พวกคอมมิวนิสต์ พยานพระยะโฮวา สมาชิกสมาคมฟรีเมสัน คนรักเพศเดียวกัน คู่แข่งทางการเมือง เชลยสงคราม และผู้พิการทางร่างกายหรือจิตใจอีกมาก ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีเหยื่ออีกหลายแสนคนที่ถูกยิงทิ้งในดินแดนที่ถูกยึดครอง โดยหน่วยสังหารเคลื่อนที่ที่เรียกว่า ไอซัตกรุ๊ปเพนแต่ถึงอย่างนั้นกลุ่มที่ถูกฆ่ามากที่สุดก็คือชาวยิว โดยประเมินกันว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปัจจุบันเรียกว่าโฮโลคอสต์ถึง 6 ล้านคน โปรแกรมของนาซีมันใหญ่โตเกินกว่าจะระบุจำนวนเหยื่อได้อย่างแม่นยำ ฮิวกรีน นักข่าวหนังสือพิมพ์ชาวอังกฤษ เล่าถึงสิ่งที่เขาเห็นในคืนกระจกแตกในปี 1938 ว่า ตอนนั้นผมอยู่ในเบอร์ลินและได้เห็นภาพที่น่าสะอิดสะเอียนมากๆ ร้านค้าของชาวยิวถูกทำลาย ชาวยิวถูกจับแล้วพาตัวไป ตำรวจยืนดูเฉยๆ ปล่อยให้พวกแก๊งมาทำลายร้านค้า แถมยังมีกลุ่มผู้หญิงแต่งตัวดีๆ ยืนส่งเสียงเชียร์อีกต่างหาก อับราฮัม อาเวียน ชาวยิวโปแลนด์ผู้รอดชีวิตจากการประหารหมู่ ให้การถึงสิ่งที่เขาเจอในเดือนพฤษภาคม ปี 1942 ว่า พวกเราทั้งหมดถูกพามาใกล้สุสาน ห่างจากหลุมศพ ยาวลึกอยู่ราวๆ 80-100 เมตร จากนั้นก็ถูกสั่งให้นั่งคุกเข่าลงอีกครั้ง ไม่มีใครสามารถเงยหน้าขึ้นมาได้เลย ผมนั่งอยู่แถวๆกลางกลุ่มชาวเมือง มองไปข้างหน้า เห็นหลุมยาวๆ และก็มีคนกลุ่มละ 20-30 คน ถูกพาไปที่ขอบหลุม ถูกถอดเสื้อผ้า น่าจะเพราะพวกเขาไม่อยากให้เอาทรัพย์สินติดตัวไป พอไปถึงขอบหลุม พวกเขาก็ถูกยิงตกลงไปในนั้น ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ผู้รอดชีวิตนิรนามจากการสังหารหมู่ในสลัมยิว เมืองลวอฟ ประเทศยูเครน เดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช 1942 เล่าเหตุการณ์หลังจากนั้นว่า ฉันไปกับแม่ที่สำนักงานชุมชนยิว เรื่องหาที่พัก แล้วก็เห็นว่าในสายลมอ่อนๆนั้น มีศพที่ถูกแขวนคอแกว่งไกวอยู่ ใบหน้าเขียวคล้ำ เอ็นตัวไปด้านหลัง ลิ้นดำและยื่นออกมา รถหรูขับพุ่งเข้ามาจากใจกลางเมือง พลเรือนเยอรมันพร้อมภรรยาและลูกๆมากันเป็นกลุ่ม เพื่อมาดูภาพน่าตื่นตาตามความเคยชินของพวกเขา แขกผู้มาเยือนก็ยืนถ่ายรูปอย่างกระตือรือร้น หลังจากนั้นพวกยูเครนกับโปแลนด์ก็ตามมา แต่ท่าทีของพวกเขาเงียบขรึมกว่ามาก ลิปกา โยเซเลฟสกา หญิงชาวยิวโปแลนด์บรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ และครอบครัวในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่สลัมยิว ในฮันโซวิตเดือนสิงหาคม ปีคริสตศักราช 1943 ว่า เด็กบางคนพยายามวิ่งหนีวิ่งได้แค่ไม่กี่ก้าวก็ถูกจับและก็ถูกยิง แล้วก็ถึงตาของพวกเรามันยากมากที่จะอุ้มเด็กไว้พวกเขาตัวสั่นพวกเขาให้พวกเรายืนเรียงกันทีละ4 คน พวกเราเปลือยหมดเสื้อผ้าถูกเอาไป พ่อของฉันไม่ยอมถอดหมดท่านใส่ชุดชั้นในอยู่พอเขาให้ไปเข้าแถวเพื่อยิงแล้วสั่งให้ถอดพ่อปฏิเสธเขาก็รุมตีพ่อเขาฉีกเสื้อผ้าพ่อออกแล้วก็ยิงท่าน จากนั้นเขาก็พาตัวแม่ไปแม่ไม่อยากไปอยากให้ลูกๆของเราไปก่อนแต่เรากลับบอกให้แม่ไปก่อนเขาก็จับแม่ยิงทิ้งยายของฉันอายุ80อุ้มหลาน2 คนไว้ในอ้อมแขน น้องสาวของพ่อก็อยู่ที่นั่นเธอก็ถูกยิงพร้อมกับเด็กในอ้อมแขนเหมือนกัน แล้วก็มาถึงตาฉันน้องสาวอีกคนก็อยู่ด้วยเธอเจ็บปวดกับชีวิตในสลัมมามากแต่สุดท้ายเธอก็ยังอยากมีชีวิตอยู่เธออ้อนวอนให้ทหารเยอรมันไว้ชีวิตเธอยืนเปลือยอยู่กอดเพื่อนสาวไว้แน่นเขามองหน้าเธอแล้วก็ยิงทั้งคู่ล้มลง ตายทั้งน้องสาวกับเพื่อนของเธอ และพี่สาวฉันก็ตามมาเขาเตรียมจะยิงฉันเขาก็ชากเด็กออกจากอ้อมแขนของฉัน ฉันได้ยินเสียงร้องสุดท้ายของเธอแล้วเขาก็ยิงเธอแล้วก็ถึงตาฉันเขาหันฉันกลับหลังแล้วยิงฉัน ฉันล้มลงไปในหลุมศพทับกับศพอื่นๆฉันไม่รู้สึกตัวอะไรเลยมีศพมากมายทับฉันไว้ฉันรู้สึกเหมือนจะจมน้ำ ต่อมาฉันค่อยๆคลานออกมาเปลือยทั้งตัวเลือดเต็มตัวฉันยังมีชีวิตอยู่แล้วฉันจะไปไหนทำยังไงดี พันโท SS อดอล์ฟ ไอมัน ซึ่งรับผิดชอบด้านการขนส่งในแผนทางออกสุดท้ายพูดโกหกกับชาวยิวเพื่อให้พวกเขาไม่ก่อปัญหาระหว่างถูกส่งตัวด้วยรถไฟจากสลัมไปยังค่ายกักกันว่า พวกคุณไม่ต้องกังวลอะไรเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้พวกคุณ คุณจะได้ย้ายออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้และจะถูกส่งไปยังสถานที่ที่ดีมากๆคุณจะได้ทำงานที่นั่นภรรยาของคุณจะได้อยู่บ้านและลูกๆของคุณจะได้ไปโรงเรียน ชีวิตของคุณจะดีเยี่ยมอย่างแน่นอน ค่ายสังหารถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ห่างไกลในโปแลนด์โดยจงใจเพื่อให้โครงการทางออกสุดท้ายดำเนินไปได้แบบลับๆลูดอล์ฟ เฮิร์ตผู้บัญชาการค่ายอัลสวิตให้การว่า พวกเราได้รับคำสั่งทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างลับๆแต่แน่นอนว่ากลิ่นเหม็นเน่าจากการเผาศพแบบต่อเนื่องมันรุนแรงมากจนฟุ้งไปทั่วบริเวณ ทุกคนที่อาศัยอยู่รอบๆค่ายต่างก็รู้ดีว่ามีการฆ่ากันเกิดขึ้นที่อัลสวิต อับราฮัม โคคาฟผู้รอดชีวิตจากอัลสวิตเล่าถึงสภาพการเดินทางด้วยรถไฟไปยังค่าย ในแต่ละขบวนมีตู้รถไฟประมาณ 20-25 ตู้ ผมได้ยินเสียงร้องน่ากลัวมากเห็นคนรุมแย่งที่ยืนผลักกันไปมาเพื่อให้ได้อากาศหายใจมันอึดอัดแสนสาหัส เด็กผู้หญิงและคนแก่เป็นพวกที่เป็นลมคนแรก พวกเขาล้มลงไปเหมือนแมลงวัน ซิกมัน คูคอฟสกี้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชาวโปแลนด์ บรรยายการเดินทางของชาวยิวที่ถูกส่งไปยังค่ายสังหารเบลเซกในโปแลนด์ที่ถูกยึดครอง ระหว่างทางไปเบลเซก ชาวยิวต้องเจอเรื่องน่าสะพรึงกลัวมากมาย พวกเขารู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น บางคนพยายามขัดขืนที่สถานีรถไฟในเมืองเชดเบชิน หญิงสาวคนหนึ่งยอมมอบแหวนทองคำเพื่อแลกกับน้ำหนึ่งแก้วให้ลูกที่กำลังจะตาย ที่ลูบลินมีคนเห็นเด็กเล็กถูกโยนออกจากหน้าต่างของรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็ว มีคนจำนวนมากถูกยิงก่อนที่จะไปถึงเบลเซกด้วยซ้ำ ยาอาคอบ ซินเบอร์สไตน์วัยรุ่นชาวยิว บรรยายตอนที่เขาเดินทางไปถึงอัลสวิตในเดือนตุลาคมปี 1942 ว่า พอเรามาถึงที่นี่เราเห็นชาวยิวบางคนวิ่งไปยังรั้วไฟฟ้า พวกเขาพุ่งเข้าใส่แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้น พวกเขาหมดอาลัยตายอยากแล้ว ไม่สามารถทนอยู่แบบนั้นได้อีกต่อไป ดร.ลูซี อาเดลเบเกอร์ นักโทษในอัลสวิตอธิบายขั้นตอนของผู้ที่เพิ่งมาถึง และถูกส่งไปยังค่ายแรงงาน เราถูกสั่งให้ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ถูกตัดผม ไม่สิ ความจริงคือโกนหัวจนเกลี้ยง แล้วถึงคิวอาบน้ำ และสุดท้ายก็คือสักหมายเลข ตอนนั้นเองที่ของมีค่าชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็ถูกยึดไป ไม่มีอะไรหลงเหลือเลย ไม่มีเอกสารใดๆที่ระบุตัวตน ไม่มีภาพถ่าย ไม่มีข้อความจากคนรัก อดีตของเราถูกตัดขาด ถูกลบล้างไปหมด แบรนด์ เนามัน ผู้รอดชีวิตจากค่ายเบียเคเนา เล่าถึงปัญหาหนูที่มีอยู่ทั่วในค่ายว่า พวกมันไม่เพียงแค่กัดกินศพ แต่ยังแทะผู้ป่วยที่กำลังจะตายด้วย ผมมีภาพที่แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงที่ใกล้ตายถูกหนูกัด เซเวอรีนา สมาเกลสกา นักโทษหญิงในค่ายเบียเคเนา บรรยายสภาพความเป็นอยู่ในค่ายว่า ไม่มีถนน ไม่มีทางเดินระหว่างบล็อก ที่ซอกลึกของคอกมืดๆ เหมือนกรงซ้อนกันหลายชั้น แสงเทียนอันลิบหรี่ที่พอมีอยู่บ้าง สะท้อนให้เห็นร่างเปลือยผอม แห้งงออยู่จากความหนาว ตัวเป็นสีม่วงน้ำเงินจากความเย็น นั่งขดตัวอยู่บนกองผ้าเก่าๆเน่าๆ มือกุมหัวที่ถูกโกนจนเกลี้ยง แล้วก็ใช้ปลายนิ้วผอมแห้งหยิบแมลงออกจากหัว แล้วตบมันบนขอบเตียง นั่นแหละคือภาพของที่พักในค่ายในปี 1942 พวก SS ที่คุมค่ายจะสร้างลำดับชั้นระหว่างนักโทษ โดยให้บางคนเป็นคาโป หรือคนคุมเพื่อนนักโทษด้วยกัน เพื่อให้ทำหน้าที่พิเศษ เช่นเผาศพในเตาเผา หรือทำร้ายคนอื่น ซึ่งจะทำให้พวกเขาอยู่รอดได้นานขึ้น ริชาร์ดบอกพลทหาร SS ยศสิบตรี ซึ่งเป็นยามในค่ายอาสวิทเล่าถึงเรื่องนี้ว่า หัวหน้าบล็อกจะตะโกนเรียกคาโปเสียงดังมากว่าคาโปมานี่ แล้วคาโปก็เดินมาป้าบเขาตบไปหน้าคาโปอย่างแรง จนล้มลงแล้วก็พูดว่าคาโปแกมันตีแรงกว่านี้ไม่ได้เหรอ แล้วคาโปก็วิ่งไปหยิบกระบองมา แล้วก็ตีพวกนักโทษในกลุ่มแบบไม่เลือกหน้า คาโปมานี่ เขาตะโกนอีกครั้ง คาโปก็เดินมา แล้วก็พูดว่า จัดการมันให้จบ จากนั้นคาโปก็ไปจัดการจริงๆ เขาตีนักโทษพวกนั้นจนตาย คาโปต้องตีต้องใช้ไม้กระบอง เพียงเพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอด ผู้ที่ถูกพาไปยังห้องรมแก๊สไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของตัวเองคือความตาย บอกเล่าถึงขั้นตอนที่เขาเห็นกับตาของตัวเอง โดยมีเพื่อนร่วมงานชื่อโฮบิงเงอร์เป็นผู้รับผิดชอบกระป๋องไซคอนบีซึ่งปล่อยแก๊สพิษ นักโทษที่เพิ่งมาถึงต้องถอดเสื้อผ้าแล้วก็มีคำสั่งว่า เตรียมตัวสำหรับการฆ่าเชื้อ เสื้อผ้าถูกกองซ้อนกันเป็นภูเขา หลายคนพยายามซ่อนลูกไว้ใต้เสื้อผ้าแล้วคลุมพวกเขาให้มิด จากนั้นก็มีเสียงตะโกนว่า เตรียมตัว ทุกคนต้องวิ่งออกไป เปลือยกาย วิ่งประมาณ 20 หลาจากห้องโถงไปยังบังเกอร์หมายเลขหนึ่ง ที่นั่นมีประตู2บานเปิดอ้าอยู่ พวกเขาก็เดินเข้าไป พอเข้าไปจำนวนหนึ่งแล้ว ประตูก็ถูกปิดลง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นประมาณ3รอบ และทุกครั้งโฮบิงเงอร์ก็จะออกไปที่รถพยาบาลของเขา แล้วเอากระป๋องอะไรบางอย่างออกมา เขากับหัวหน้าบล็อกของเขา แล้วปีนขึ้นบันไดไปเปิดช่องเล็กๆบนหลังคา จากนั้นก็เทผงจากกระป๋องลงไป แล้วปิดประตูเล็กนั้นอีกครั้ง จากนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นน่ากลัวมาก ประมาณ10กว่านาทีหลังจากนั้น ทุกอย่างก็เงียบลง พอเปิดประตูออกมา ก็เห็นหมอกสีฟ้าลอยออกมา ผมมองเข้าไปข้างในแล้ว เหมือนพีระมิด คนพวกนั้นพยายามปีนทับกันขึ้นไป ร่างกายพันกันยุ่งเหยิงไปหมด พวกเราต้องออกแรงดึงกันสุดๆ เพื่อแยกร่างเหล่านั้นออกจากกัน ดอฟไพซิโควิชผู้รอดชีวิตชาวยิวรัสเซียจากอัลสวิตซึ่งเคยเป็นหนึ่งในทีมที่ต้องลากศพออกจากห้องรมแก๊สถอดแหวนและทองคำจากฟัน แล้วขนศพไปเผาในเตา เธอเล่าว่า ทันทีที่เปิดประตูห้องแก๊สออกศพเปลือยก็ล้มกลิ้งออกมา พวกเราทุกคนตกใจมาก ไม่มีใครกล้าถามอะไร จากนั้นเราถูกพาไปยังอีกด้านของอาคาร แล้วที่นั่นเราเห็นนรกบนดิน มีศพกองพะเนินเต็มไปหมด แล้วก็มีคนลากศพพวกนั้นไปยังหลุมยาวๆ ประมาณ 30 เมตร กว้าง 10 เมตร มีไฟกองโตที่เผาอยู่ด้วยท่อนไม้ขนาดใหญ่ อีกด้านหนึ่งมีคนใช้ถังดักไขมันจากศพขึ้นมาจากหลุมนั้นด้วย นักโทษนับพันในค่ายถูกนำไปใช้ทดลองทางการแพทย์แบบโหดร้ายโดยไม่จำเป็นและไม่เห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ หนึ่งในหมอ SS ที่โหดร้ายที่สุดก็คือโยเซฟ เมงกาเล ซึ่งทำการผ่าตัดน่ากลัวสารพัดแบบที่ค่ายอัลสวิตอย่างไรก็ตามเมงกาเลไม่ใช่คนเดียวยังมีทีมแพทย์ SS อีกมากในหลายค่าย ดร.ฟราน บราฮา นักโทษชาวเช็กในค่ายดาเคาถูกบังคับให้ทำงานในส่วนนี้โดยเฉพาะงานชันสูตรศพเขาเล่าว่า ตั้งแต่กลางปีคริสตศักราช 1941 จนถึงปลายปี 1942 มีการผ่าตัดนักโทษที่สุขภาพดีประมาณ 500 ราย การผ่าตัดเหล่านี้ทำตามคำสั่งของนักศึกษาแพทย์และหมอของ SS รวมถึงการผ่าตัดกระเพาะอาหาร ถุงน้ำดีและลำคอ คนที่ทำการผ่าตัดเป็นแค่นักเรียนหรือหมอฝึกงานที่เรียนมาแค่ 2 ปี แต่การผ่าตัดเหล่านี้ทั้งอันตรายและซับซ้อน มีนักโทษจำนวนมากตายคาเขียงผ่าตัด และอีกหลายคนเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนในภายหลัง คนเหล่านี้ไม่เคยเต็มใจเลย แต่ถูกบังคับให้ยอมรับชะตากรรมนั้น ฮาทาบีเซอร์ แม่บ้านชาวเบอร์ลิน และสมาชิกขบวนการต่อต้านนาซีเล่าว่า พวกเรารู้ดีว่ามีค่ายกักกันอยู่จริง เราก็รู้ได้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน เช่น ออรานินเบิร์ก ไม่ไกลจากเบอร์ลิน บางครั้งเรารู้ว่าเพื่อนของเราคนไหนถูกส่งไปที่นั่น และเราก็รู้ถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเลย แอนโทนี อีเดน รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กล่าวไว้ว่า พอสงครามดำเนินไปก็เริ่มมีรายงานที่น่าตกใจออกมา ตอนแรกมันยากมากที่จะบอกได้ว่าเรื่องพวกนี้จริงแค่ไหน แล้วมันก็สยองขนาดที่ยากจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง วินฟอร์ด วอนโทมัส นักข่าวชาวอังกฤษ เล่าถึงสภาพของค่ายเบอร์เกน เบลเซน ในเยอรมนีตอนที่ได้รับการปลดปล่อยในปี 1945 ว่า ในกระท่อมมีทั้งไข้ไทฟอยด์ทุกโรครุมเร้า เสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของคนใกล้ตาย ดังจนเราแทบไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง มีคนป่วยนอนทับกัน อาเจียนไปหมด ร่างกายผอมแห้ง คลานอยู่บนพื้นด้วยมือและเข่า ที่นั่นเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก บนที่ราบมืดมนของเยอรมนีตอนเหนือ และคุณจะรู้สึกเหมือนเดินทางมาถึงบ่อสิ่งปฏิกูลของจิตใจมนุษย์ พันโท AJD จอห์นสัน นายทหารอังกฤษ บรรยายสิ่งที่เขาเห็นตอนมาถึงค่ายเบอร์เกนเบนเซนว่า นักโทษแน่นขนาด เหมือนหุ่นกระบอกไร้วิญญาณ จับกลุ่มกันอยู่ในกระท่อมไม้ หลายคนไม่มีแม้แต่เตียงหรือผ้าห่ม บางคนถึงขนาดไม่มีเสื้อผ้าใส่ ศพนับพันถูกทิ้งกระจัดกระจาย อยู่ในสภาพเน่าขึ้นอืด ไม่มีการฝังอย่างเป็นระบบ การสุขาภิบาลก็แทบจะไม่มีอยู่เลย ฮันสตาร์ก เจ้าหน้าที่เกตาโปที่ค่ายอัลสวิตพูดในแบบเดียวกับคนอื่นๆ ที่มักจะอ้างว่าแค่ทำตามคำสั่ง ผมมีส่วนร่วมในการฆ่าคนจำนวนมาก ผมเชื่อในผู้นำ ผมอยากรับใช้ประชาชนของผม ทุกวันนี้ผมรู้แล้วว่าแนวคิดนั้นมันผิด ผมเสียใจกับสิ่งที่เคยทำในอดีต แต่ผมก็ไม่สามารถลบล้างมันได้แล้ว ลับบีแฟรงก์ฟอร์เตอร์ซึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์โฮโลคอสต์หรือที่ชาวยิวเรียกว่าโชอาหรือฮาโชอาในภาษาฮิบรูได้ฝากคำขอสุดท้ายไว้กับยาอาคอบซินเบอร์สไตน์ผู้รอดชีวิตว่า เธอยังเด็กและเธอจะมีชีวิตรอดฉันมีแค่คำขอคำเดียว อย่าให้ใครลืมสิ่งที่เกิดขึ้น บอกทุกคนว่าเขาทำอะไรกับเราบ้างที่ค่ายเล็กๆนี้ที่บุคคลวันไปที่ไหนก็เล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังด้วยเพื่อที่พวกเขาจะได้เล่าต่อไป จงจำไว้อย่าลืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ